มาดูความคืบหน้านะครับของอาคารสถานีบ้านโป่งหลังใหม่กันบ้างนะครับ ก็ยังดำเนินงานนะครับในหลาย ๆ ส่วน อย่างวันนี้จะให้ชมงานทาสีนะครับ กำลังทาสี ในส่วนของ บริเวณใกล้เคียงกับหลังคา มีหลังคา 2-3 ชั้นนะครับ ผมก็ เรียกไม่ถูกได้ว่าควรจะเรียกว่าอะไรดีนะครับจุดนี้ แต่ว่าเป็น ส่วนของ ที่อยู่นะครับเหลือหลังคากันสาดนะครับเพราะจะมีหลังคาจั่วชั้นบนอีกทีนึง อันนี้ก็ทาสีไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คิดว่าอีกประมาณสัก ไม่เกิน 2 เดือนก็น่าจะให้ใช้งานอาคารสถานีใหม่ พร้อมกับช่วงที่ว่าจะเปิดทางคู่นะครับ จากนครปฐมไปคูบัวนะครับ ในช่วงที่ยังขาดตอนอยู่ ได้ครับ น่าจะทดลองทางคู่พร้อมกับ ใช้งานอาคารสถานีใหม่นะครับ ไปพร้อมกันเลย งานหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็เสร็จไปเยอะแล้วครับนี่ครับ พวกห้อง ที่ทำการต่างๆนะครับ ก็ใส่กระจกไปแล้วครับ พวกพื้นพวกอะไรก็ เสร็จแล้วนะครับเหลือรอเคลียร์รอทำความสะอาด แต่ก็จะมีงานนะครับ ด้านนี้ แต่ก็ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ แต่คงจะเร่งส่วนนี้กันก่อนนะครับเพราะส่วนนี้ จำเป็นกว่าครับ ส่วนที่ใช้งานส่วนหลักๆจะเป็นส่วนนี้นะครับ ห้องโถงผู้โดยสารห้องปฏิบัติการเดินรถ ห้องในสถานีห้องสินค้าแล้วก็ห้องจำหน่ายตั๋วครับจะอยู่โซนนี้หมดเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของนะครับ ห้อง VIP นะครับรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่ง แล้วก็บันได เดินขึ้นไปข้ามชานชาลา ส่วนอาคารที่ติดกันนะครับ ก็เป็นอาคารห้องน้ำครับ ก็เห็นปูพื้นปูผนังนะครับ เหลือสุขภัณฑ์ที่ยังไม่มาติดนะครับ คงใช้เวลาไม่นานเช่นกัน ก็เดี๋ยวจะมารายงานความคืบหน้าให้ เห็นกันต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านเลยครับ ช่อง Banpong Station